ครับ สวัสดีครับ ครูณัฐ ณัฐวรรธน์วิเชียรศาสตร์นะครับ ในช่องณัฐวรรธน์อารมณ์ดี มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูณัฐจะพาไปดูบรรยากาศการสอบเก็บคะแนนของน้องๆนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ว่าด้วยเรื่องของการนับศักราชและการเปรียบเทียบศักราชที่ได้สอนไปแล้วนะครับ ในการเก็บคะแนนในครั้งนี้นะครับ ครูณัฐก็จะแจกกระดาษแบบทดสอบที่เป็นอัตนัยนะครับ เขียนตอบเขียนตอบ ก็จะมาดูกันว่าเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจในการทำข้อสอบ ในการคิดวิเคราะห์คำนวณการสอบ จากเนื้อหาที่เรียนไปนักเรียนได้ความรู้ทักษะมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็จะมานำมาวัดประเมินผลแบบทดสอบนะครับ ว่าได้ทำการเรียนการสอนมาแล้วเนี่ยสองสัปดาห์มาแล้ว สองสามสัปดาห์มาแล้วเนี่ย ตั้งแต่เปิดเทอม เด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันเลย
เอาแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ เอามาเป็นพศแล้วก็เอามาทำการลบเพื่อหาศักราชต่างๆ
ไปเลยครับ
ไปได้ครับ ใครส่งข้อสอบแล้วไปได้ครับ ไปหาเล่นซ่อนแอบได้
อาจารย์ครับ
เชิญครับวางเลยครับ ไม่ต้องถามครับ วางเลยครับ
อาจารย์ก็รอนะครับ
วางเลยครับ เขียนชื่อหรือยัง เขียนชื่อด้วยนะ
ไอ้กระเป๋าผมเลยครับ
ครับผม เสร็จแล้วครับวันนี้ โชคดีกับการสอบ
ผมครับผม
ให้ได้คะแนนเต็ม
ผมได้แน่นอนครับ
ฮะ
ผมง่ายมากครับ
วางบนโต๊ะครับ ครับผมใครเสร็จแล้วส่ง ส่งแล้วไปด้านนอกเลยครับ เขียนชื่อครับ เขียนชื่อครับนะครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วส่ง ส่งครับ ส่ง ส่งเลยครับ โอเคครับ
อาจารย์ครับมันง่ายมันแค่นั้นหรอครับคือง่ายนะครับ
มีห้าข้อครับ
โอเคครับผมครับอาจารย์
ส่งครับ
อาจารย์ก็รอครับ
ผมเก่งครับ ผมบ่มีผิดจะขอเลยครับ
หายเสร็จแล้วหัวหน้าห้องเดินด้านนอกครับ
ผมเป็นหัวหน้าเลย
เอาใครเสร็จแล้วส่ง อ่า ห้ามลอกลอกคนอื่นไม่ได้เพราะคนละตัว
มันคนละตัว
เออ ลอกเสร็จนี่ผิดทันที เออนั่น โอเคครับ ได้อันนี้ได้ยัง อ่ายังลบไม่ได้ ครับ ฮะ
ว่าดอกมันวะ
ไหน ออกออกสวยสวยงามสวยงาม เป็นตั้งไหนคะแนนเต็มเลย จะได้คะแนนเต็ม ส่งครับส่งเสร็จแล้วส่งแล้วครับ ส่งข้างในครับ ปิดคำตอบไปก่อน ได้เลยครับ เดี๋ยวเช็คตามนี้แหละ ตามไปตัวนี้
คือหนูบ่มีในรายการ
เอาไม่มีชื่อเหรอ
หนู
ทำไมล่ะ
เขาคู่เต็มเลยค่ะ
โอ้จ้ะ เวลาผ่านไปแล้วนะครับยี่สิบนาทีแล้วนะครับยี่สิบนาทีแล้ว ผ่านไปยี่สิบนาทีส่งเลยครับวางเลยครับ เช็คชื่อตาม ตามข้อสอบที่ส่ง โอ้โหโทษทีครับโทษทีครับ ประธานโทษครับประธานโทษ ส่งเลยครับ เอาตีโต๊ะละบัน
ยิ้มหน่อยนะ ครูคะถ้าหนูผิดครูต้องให้คะแนนหนูนะเพราะว่าหนูเป็นคนส่งสังคมคนแรกนะคะ
ปีกาต่อรองเล็กน้อย
ขอลอง
การต่อรองนิดนึง อ่าสามสิบนาทีผ่านไป ทดได้ทดทั้งหลังได้ ไม่ทด แสดงวิธีแสดงวิธีทำหรือยัง อ่าโอเคส่งได้ ไปได้ครับ หัวหน้านี่เป็นอันนี้เนาะ เออ ไม่เขาเขาเป็นคนหล่อนะเขาเป็นคนหล่อที่สุด
ว่าครับอาจารย์รอกว่าครับ
เอ อ
อาจารย์รอกว่าครับ
น่านตัวละ อืม
อันนี้น่าจบตับ
น่าจกตับ
เบิ้งเนี่ยมันตีหนูน่ะ
เอาเขาตีเดี๋ยวความหยอกเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอกเฉยๆหนึ่งสอง สามเอาสามคนสามคน ลงเลยครับ
เขียนซื้อบ่ครับ
เขียนตัวน้อยไว้สิหูว่าของไผ่
โอ้ยตายเป็นยัง
บน
คนนี้คนละ
มือมือไหนบ่รอเนี่ย
รอดูมือค่ะ
เออ รอไม่เสร็จสักที
สวัสดีค่ะ
อ่า ฮะ วางเลย มั่นใจตรง เช็คชื่อตามข้อสอบนะครับตามแบบทดสอบ ฮะ เออ